ทักทายทุกคนนะคะ เช้าวันเสาร์จากรัฐมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะคะ ประมาณ8โมงกว่า พวกเราขับรถมาดูบ้านเช่าค่ะ ทุกคนจำกันได้ไหมบ้านหลังนี้เมื่อประมาณ 1 เดือนหรือ 2 เดือนที่แล้วนะคะ เจียวเคยทำวิดีโอที่ผู้เช่ารายเก่าเขาย้ายออกนะคะ บ้านก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็เลยจะไม่ให้เช่าต่อแล้วนะคะ ทีนี้บ้านหลังนี้เราก็เลยจะทำการรีโนเวทนะคะ เพื่อที่จะประกาศขายค่ะ วันนี้นะคะเจียวกับสามีก็แวะเข้ามารดน้ำดอกไม้นะคะ ที่จริงวันนี้เรามีแผนพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ แต่ว่าจะมารดน้ำดอกไม้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ ทุกคนหลังบ้านก็ยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ ส่วนหน้าบ้านก็ตัดเป็นบางมุมนะคะ ตอนนี้ช่างเขาทำการรีโนเวทใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ 100%แล้วค่ะ สภาพก็คือแตกต่างจากเดิมเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนถือว่าสวยเลยค่ะ สีอะไรสไตล์ก็ถือว่าชอบเลยค่ะ สีออกโทนๆเทาๆดำๆนะคะ ทุกคนสภาพสวยมากสวยกว่าที่ผ่านมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าอีกไม่นานบ้านหลังนี้ก็คงจะได้ลงประกาศขายค่ะ เจียวกับสามีก็ตั้งใจกันว่าถ้าขายบ้านหลังนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาเงินที่ได้จากการขายบ้านนะคะ เอาไปจ่ายบ้านที่เราอยู่ปัจจุบันบ้านของเราเองบ้านที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากเป็นหนี้ไม่อยากเป็นสินแล้วค่ะ อยากเป็นคนใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วค่ะ ก็เลยจะบริหารจัดการโดยเอาเงินที่ได้จากการขายบ้านหลังนี้นะคะ ไปจ่ายบ้านที่เราอยู่นะคะ ส่วนราคาขายนะคะ ที่จริงแล้วจะขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐแต่ละเมืองค่ะ เมืองที่พวกเราอยู่ที่จริงแล้วเป็นเมืองไม่ใหญ่นะคะ เป็นเมืองเล็กๆค่ะ แต่ราคาบ้านค่อนข้างจะแพงนะคะ อย่างบ้านหลังนี้นะคะ สามีเจียวกับน้องชายเขาที่ทำธุรกิจบ้านเช่าร่วมกันนะคะ ตั้งงบประมาณอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 270,000นะคะ 270,000 ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ 7-8 ล้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสภาพบ้านในอเมริกานะคะ ในรัฐมินนิโซตานะคะ 7-8 บาทล้านนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับเมืองที่เราอยู่เนาะ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยคือ 7-8 ล้านได้คฤหาสน์หลังโตเลยละค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ สามีเจียวแล้วก็น้องชายของเขาถือว่าลงทุนหมดไปเยอะค่ะ เป็นการรีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ทุกคนทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวบ้านนะคะ ถือว่าหมดเยอะมากๆค่ะ ก็เงินกองกลางหมดแล้วก็ยังไม่พอเรายังต้องควักเงินในกระเป๋าออกกันอีกคนละ 20,000 ดอลลาร์นะคะ ทุ่มสุดตัวสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าบ้านหลังนี้ขณะที่ปล่อยให้เช่านะคะ ได้กำไรไหมบ้านหลังนี้ไม่ได้กำไรเลยค่ะ ขาดทุนด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าสภาพบ้านยับเยินมาก เราจะต้องมาปรับปรุงรีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ หมดเยอะกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะหลังจากรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ เราเดินทางต่อนะคะ กินหมูปิ้งข้าวเหนียว เพื่อพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ ทุกคนบรรยากาศสวยงามมากค่ะ เมืองที่พวกเราอยู่ก็จะบรรยากาศข้างทางประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนไม่มีตึกสูงนะคะ บรรยากาศเงียบสงบนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ ไร่ถั่วเหลืองอะไรพวกนี้มากกว่าค่ะ โอเคค่ะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้จะพาลูกๆไปเที่ยวสวนสัตว์ก่อนนะคะ หากใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกัน EP ที่ 2 EP ต่อไปค่ะ เดี๋ยว EP ต่อไปเจอจะมาเล่าเกี่ยวกับเพื่อนสามีนะคะ ที่เขาอยากมีแฟนเป็นคนไทยนะคะ สาวไทยนะคะ วันนี้ขับบ้านผ่านบ้านเขาพอดี อยากจะบอกว่าเป็นผู้ชายที่รวยพอสมควรค่ะ เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่ EP ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ